ก็จะมีบันไดลงไปที่ปากปล่อง ภูเขาไฟนะครับ เขาน่าจะสำรวจทางธรณีมาแล้วว่า ที่นี่นั้น เคยเป็น ภูเขาไฟมาก่อน นะครับ แต่ที่แปลกใจนิดนึงคือว่า ปากคือมันไม่ได้อยู่บนยอดเนี่ยมันจะอยู่เหมือนกับมีเป็นเนินรอบๆนะ ด้านนู้นนะฮะด้านบนเขาก็จะมีองค์พระพุทธรูป ใหญ่โตมากเดี๋ยวไปดูกัน ใกล้ถึงปากปล่องแล้ว เจอประติมากรรมเหมือน เหมือนที่อ่า อะไรนะปราสาท พนมรุ้งนะ เอาหินมากอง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 ไว้ คนไทยชอบอย่างนี้กันจริง คือจุดนี้กำมังใช่ปะ
ไม่เห็นเขาติดอะไรไว้เลยพี่
ใช่ใช่เนี่ยแหละ ตอนนี้คือปากปล่อง
มีหรือ
เอ้า
ทางโน้น
ไม่ใช่เนี่ยแหละเนี่ยแหละคือปากปล่องแล้ว แต่มันนานแล้วไง เนี่ยคนก็ยืนมองกันตรงนี้แหละ แต่มันนานแล้วจน จนนี่แล้วนี่คือหินภูเขาไฟแหละเนี่ย หินที่เขามาทำทางเดินในหินภูเขาไฟแล้ว มันจะเป็นลักษณะพุนๆ ก็น่าจะเป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็ศึกษาธรรมชาติซะมากกว่านะครับ นะฮะก็มีเด็กพิเรนนะครับ เด็กพิเรนโยนหินใส่ปล่องภูเขาไฟ ก็เป็นสร้างเงี้ยนะฮะคนไทย